เฮ้ย เดี๋ยว
คนแปลกหน้าคนนี้ใช้เวลาขโมยของของฉันเพียงแค่2 วินาที และฉันคิดไม่ถึงว่าเขาจะขโมยหัวใจของฉันไปด้วย ฉันชื่อแอร์ และนี่คือเรื่องราวความรักของฉัน
นายคิดผิดแล้วแหละ
ไอ้ขโมยโง่เมื่อกี้คงไม่คิดว่าฉันจะติด GPS ที่โน้ตบุ๊กไว้สินะ และฉันก็ได้โทรแจ้งตำรวจเรียบร้อยละ
ว่าไงลืมกุญแจอีกแล้ว
นายหนีฉันไม่รอดหรอก ไอ้โจรกระจอกเอ้ย
คุณเป็นตำรวจเหรอ
เปล่า ฉันเป็นอัยการ และอีกสักพักเนี่ยตำรวจก็กำลัง